สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ เช้านี้เราก็อยู่ที่ อำเภอบางเสาธงนะ เขตอำเภอบางเสาธง เอแบคบางนา เพราะว่า เมื่อคืนผมรับ เข้า มาถึงโรงแรมเกือบ ถึงโรงแรมเกือบตีสี่ครับ เมื่อคืน ครับดูสถานที่ นะครับ ทางเข้าทางออกของโรงแรมครับนี่ดู นะครับ ลานจอดเป็นร้อยไร่แต่ให้มาจอดข้างถนนนะครับ นี่ดูครับ เป็นโรงแรม เอ็น วาย นะครับ โรงแรมเนี้ย เหมือนเดิมมาแหละ
รถจอดไหนอะ
นั่นไง
ไอ้คันเดิมเหรอ
คันเดิม ไปตรงไหน
ฮะ
ไม่รู้จะไปตรงไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ
ยิ่งอยู่ก็ยิ่งหนักใจ
ทั่วถึงหมดงานแล้วเนี่ย
นะ
มันทั่วถึงกันหมดเนี่ย
ใช่ไหม
เป็นอยู่ทั้งหมด
กินอะไรยัง
ใส่กาแฟ
ไข่ลวก
ไข่ลวกแล้ว
ผมว่ากินแล้วแต่ว่า กินยากินข้าวไง กินข้าวกินยา
จะไปไหนเช้าเนี่ย
จะถ่ายคลิปนี่แหละ ถ่ายคลิป YouTube
เอาเลยตามสบาย
นี่ครับ นี่สถานที่จอดรถนะ แต่ทางดูทางออกทางเข้านะ โรงแรม เอาแขกมาเข้าเอาทัวร์มาเข้าแต่ดูสถานที่จอดรถ ไม่มี คือ
รถอาจารย์กินน้ำมันเครื่องบ่
เนี่ยดูลานจอด ลานจอดเป็นร้อยไร่ครับ ดูสถานที่ทางเข้าทางออก เนี่ยดูที่มันใช่ไหมเนี่ยถ้าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาครับ ผมให้ดูไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีนะ เนี่ยลานจอดเป็นร้อยไร่ครับ แต่ ให้ไปจอดข้างทาง นะครับนี่ โอ้ยทรมานจริงๆยุงก็เยอะ ตรงนี้ไม่ให้จอดเออเอาสิ เดี๋ยวให้ดูทางเข้าทางออก ตรงนู้นทางเข้าทางหนึ่งแล้ว นี่ดูทางเข้าครับ เนี่ยเป็นหลุมลึกครับเวลารถวิ่งเข้าวิ่งออก ท้ายกระแทกตักตักตัก เหมือนท้ายจะหลุดเลยอ่ะ เนี่ยดูครับ เนี่ย เนี่ยมันเป็นหลุมลึกนะตรงเนี้ย น้ำมันขังเฉยๆ ถ้าน้ำไม่ขังจะเห็นหลุมลึกเลย นะครับฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนกัน นี่หรือคือสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนขับรถ คนขับรถไม่ใช่คนเหรอครับ เนี่ยดูดิ ลานจอดรถเป็นร้อยไร่แต่ให้ไปจอดข้างถนนข้างทางในลานไม่ให้จอดนะครับ ผมเห็นแล้วปวดสูใจจริงๆ ดูโรงแรมครับนี่นี่โรงแรมที่มาพักนะแต่ทางเข้าทางออกยังครับ คลองอ่ะ นะครับ อันนี้ของโรงแรมหนึ่งนะอันนี้ที่จอดรถของโรงแรมหนึ่งนะ ที่ดีๆไม่ให้ลุยขี้คงขี้โคลน ถ้าเกิดรถจมมาอะไรมาเนี่ยทำยังไง เวลาก็รู้อยู่รถบัสเนาะ รถบัสมันไม่ได้สูงเหมือนรถหกล้อสิบล้อเนาะ แม้แต่รถเก๋งยังไม่กล้าลงเลยครับ ทางเข้าทางออก ผมเห็นแล้วโอ้โห ครับก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ ทำให้มีดูแล้วมันมันนั่นนะครับ กดสูใจ กับลานจอดรถ นะครับ เนี่ย เอฟ ซี ดูเอาเถอะว่า ผมพูดเป็นผมพูดไม่เก่งหรอกครับแต่ว่า ผมเห็นแล้วมันกดสูใจจริงๆ ทางเข้าทางออกมีแต่หลุมแต่บ่อ ถ้าเกิดรถจมมาติดมาทำไง ครับลานจอดเป็นร้อยไร่แต่ไม่ให้จอด เนี่ยผมก็ไม่รู้จะว่าไง นะครับ อยากให้ เอฟ ซี เป็นกระแส นะครับ คอมเมนต์มาเยอะๆครับคอมเมนต์ กันเยอะๆนะครับ ผมเดินดู เมื่อคืนผมมาผม มาประมาณตีสามกว่านะ มันก็มืดนะตรงนี้มันก็ไม่ได้สว่างนะ ถ้าไม่มีไฟรถนี่แย่เลยนะ เนี่ย เนี่ยดูครับ ดูดูดูตรงนี้เป็นของโรงแรมนึงนะ ตรงนี้ ไม่ให้จอดนะ นี่ นี่ดูทางครับเนี่ย นี่นี่ก็เป็นแอ่งนะ แล้วทางเข้าทางนู้นก็แอ่ง เป็นแอ่งหมดเลยเนี่ย เนี่ย นี่ถ้า ท้ายกระแทกตักตักตักรถบัสก็อย่างว่าท้ายมัน มันไม่ได้ยกสูงมันมันรถหกล้อสิบล้อเนาะ เนี่ยดู บางคันถึงก็จมเลยนะครับเนี่ย ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่วยเป็นกระบอกเสียง ให้คนขับรถบ้างนะครับนี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์ครับกินบนรถนอนบนรถครับ อืม เนี่ยชีวิตคนขับรถไม่ได้ว่าสุขสบายนะครับ ถ้าเป็นงานม้วนหัวม้วนหัว เดือนหนึ่งจะเจอหน้าครอบครัวสักทีหนึ่ง หนหนึ่งสองหน นะครับไม่ได้แบบอยู่สุขสบายนั่งกิน ภัตตาคารหรูๆนะครับ เห็นใจคนขับรถบ้างนะครับ คนขับรถก็คนนะครับ ไม่ใช่แมว ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ